แมทโพสต์ภาพเปิดตัวสมาชิกใหม่โบนันซ่า เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับนางเอกสาวแมทภีรนีย์เพราะว่ามีผลงานรวมถึงข่าวข่าวออกมาให้ติดตามกันตลอด ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็กำลังคบหาดูใจกับหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์นั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งก็คบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้ว แถมยังทำหน้าที่ว่าที่สะใภ้โบนันซ่าเป็นอย่างดีเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเข้าไปช่วยงานหนุ่มสงกรานต์ตลอด เพราะหนุ่มสงกรานต์ต้องดูแลกิจการให้เขาใหญ่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นที่พัก ร้านกาแฟและสวนสัตว์ ล่าสุดแมทก็ได้ออกมาโพสต์ภาพเปิดตัวสมาชิกใหม่ของโบนันซ่าอย่างน้องแคสเปอร์ แถมยังถ่ายรูปเพื่อโปรโมทสัตว์ในสวนสัตว์ของสงกรานต์พร้อมแคปชั่นว่าแคสเปอร์สาวน้อย ใกล้ออกมาโชว์ตัวเร็วๆนี้ค่ะ ทำเอาเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า น่ารักอาเด็กน้อยแคสเปอร์ สาวน้อยบ้านนี้อยากไปอุ้มบ้างแน่ๆเลย อยากเห็นตัวจริงมากเลยลูกน่ารักมากเลย เรียกได้ว่าโพสต์นี้ทำเอาแฟนๆสนใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็มีหลายคนเลยที่อยากจะไปชมสัตว์ และอยากจะไปเที่ยวสวนสัตว์อีกครั้ง แหมทำหน้าที่ว่าที่สะใภ้โบนันซ่าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าคอยสนับสนุนและช่วยงานสงกรานต์อยู่ตลอด ก่อนหน้านี้ก็มีการเข้าไปช่วยกิจการร้านกาแฟอยู่บ่อยๆ ตอนนี้ก็มาช่วยโปรโมทสวนสัตว์ของหนุ่มสงกรานต์ด้วย เรียกได้ว่าโปรโมทเก่งมากเลยล่ะค่ะ มีแฟนเป็นดาราดังและคอยช่วยโปรโมทแบบนี้ เชื่อว่ากิจการของหนุ่มสงกรานต์จะต้องปังมากกว่าเดิมแน่นอนเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้ทั้งคู่ปังๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ และจะรอข่าวดีของทั้งคู่ด้วย พอได้คบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้ว และเข้ากันได้มาก รวมถึงช่วยส่งเสริมกันในทุกด้านด้วยแบบนี้ เชื่อว่าตำแหน่งสะใภ้โบนันซ่าก็คงจะต้องเป็นสาวคนนี้แหละค่ะ แต่จะมีข่าวดีเมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามกัน